เครื่อง
ไม่รู้ไปเอามาจากไหนไอ้ง่ามตาแดงเนี่ยไปเอามาจากไหนไม่รู้ดังนั้นถ้าถามผมว่าควรทำไหมไม่ควรทำหรอกมัน
จอเสียนะครับทางด้านขวา ผมได้ทำการปิดเทปไปแล้วนะครับ
เป็นเงินจากหลอกลวงคนน่ะหลอกคนเป็นอย่างดีทำได้
หนึ่งถึงสิบสอง หนึ่งถึงสิบสองนะครับ
นะแต่ถ้าจะมาหลอกให้คนทำเรื่องแบบเนี้ย
หนึ่งถึงสิบสอง
ผมว่าไม่ควรเลย
ทีนี้ในตำราของฤาษีก็มีวิชามุดถ้ำแบบนี้
ก็จะได้ภาพออกมาก็
ไม่มีไม่มีไม่มีผมไม่เคยได้ยิน
มันก็ไม่ถึงร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
ถ้าถ้าใครมีความคุ้นภาษาสันสกฤตหรือมีความรู้ในคัมภีร์พระเวทก็
ประมาณเก้าสิบ เก้าสิบ สี่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ประมาณนั้น
มีมีตำราไหนที่บอกให้ฤาษีมุดถ้ำช่วยแนะนำผมด้วยแต่ถ้า
เพราะว่า เราต้องเข้าใจนะว่าจอของเราเสีย
มุดไม่กลัว ไม่มีนะไม่มีนะถ้ามีฤาษีต้องถือพกนะครับต้องถือต้องเขาเรียกว่าอะไรถือถือบวชแล้วว่า
รุ่นนี้ของแอล จี นะครับ แอลจี
เอ่อออกจากออกจากเมือง
รุ่นนี้รู้สึกว่าจะเป็น
คือตัวเองต้องสูงกว่าฆราวาสฆราวาส
อ่านี่นะครับ รุ่น
บริโภค การที่เป็นฤาษีเนี่ยต้องสูงกว่าฆราวาสงดบริโภคกามตอนนี้พูดกันตรงๆคืองดบริโภคกามคืองดฤาษีก็มีก็มีเมียได้
จะยี่สิบเก้านะครับยี่สิบเก้านิ้ว
ไม่บาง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 ความเชื่ออาจจะอนุโลมให้ว่าอาจจะต้องมีการสืบทอดอะไรบางอย่างตาม
ยี่สิบเก้า แอลเค ห้าสี่
คัมภีร์พระเวทเก่าๆเช่น
ศูนย์ศูนย์บีทีเอนะครับของแอลจี
การสืบทอดระหว่างสามีภรรยาผลลูกอะไรอย่างนั้นนะใช่แต่มันจะมีอีกฤาษีอีกประเภทเหมือนกันที่
ภาพเป็นเส้น แนวนอนนะครับผมได้ทำการปิดแล้ว
ถือตัวเองเป็นนักรบอะไรเหมือนกันครับซึ่งถามว่ามันก็มี
เดี๋ยวผมจะทำการประกอบฝาหลังเข้าไปแล้วก็เราจะมาดูเครื่องเปิดเครื่องดูกันนะครับ
อย่างน้อยเราก็ไปศึกษาในคัมภีร์วิคเวส ดูว่ามันมี
ไอ้ไอ้วิชาอาคมของฤาษีเนี่ย
โอเคครับ